เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกม Bleach Brave Souls นี้เช่นเคยนะผม ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครเกี่ยวกับ เฮียวชิเบะนะผมอิจิเบะนะผม เฮียวชิเบะอิจิเบะนะผมสำหรับตัวนี้นะ ก็เรียกง่ายๆว่าตัวละคร เรียกว่าไอโลนก็แล้วกันนะผมง่ายดี แต่ เรียกว่าอิจิเบะแล้วกันเรียกว่าอิจิเบะนะผม ผมจะมารีวิวตัวละครอิจิเบะกันในวันนี้นะผมสำหรับ ตัวละครตัวนี้เนี่ย ก็เป็นตัวละครเกี่ยวกับ อยู่สังกัดหน่วยศูนย์นะผมก็คือ หน่วยลับนั่นแหละนะผมสำหรับหน่วยลับที่แข็งแกร่งที่สุด นะผมก็คือหน่วยศูนย์นะ เดี๋ยวเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งนะ เก็บของแล้วมาพูดกันต่อนะผม <laughs> มา ก็สำหรับ เฮียวชิเบะอิจิเบะ คนนี้ก็เป็น คนที่เก่ง คนหนึ่งเลยครับผมเก่งเก่งเก่งสุดๆไปเลยนะครับผม ในเรื่อง Bleach เทพมรณะนะ ก็วันนี้จะมารีวิวเขาคนนี้กันมาเริ่มกันเลยแล้วกัน นะผมแต่เขาเป็นผู้สังหารเอสปาด้านะผมซึ่งมันมีน้อยมากนะ ไอตัวผู้สังหารเอสปาด้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะ แต่ถ้าถามว่าผม ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็เอาไปลงในด่านพวกดันกิวกับหอคอยได้นะผม แต่ถ้าเอาไปลงในดันน้ำหอมเงี้ยอย่าเอาไปลงดีกว่านะสำหรับตัวแบบนี้นะ ซึ่งผมก็ลองอัพให้เขาเป็น10 10 10ดูนะว่าจะเก่งมากขนาดไหนก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาเก่งแบบไหน นะผม เดี๋ยวมาดูท่าตีธรรมดาก่อนแล้วกัน นี่ครับท่าตีธรรมดาก็มีเหมือน แบบปล่อยหมึกสีดำๆออกมาด้วยนะผม หมึกดำๆนะผมเนี่ย เพื่อ ก็เขาเป็นหน่วยสังกัดยมทูตหน่วยศูนย์นะผมก็ โจมตีเอสฟาด้าได้แรงขึ้นนะ ถ้าไม่ตายก็จะเป็น ฟูเทนไทซัตสึเรียวนะผมก็ นะผม ก็ถือว่า อะไรเนี่ยปลดพลังกดวิญญาณนะดำมืดน่าสะพรึงกลัวและ อะไรวะเรียกหลุมศพขึ้นมานะผมสร้างความเสียหายมหาศาลให้ ศัตรูทุกตัวที่โดนนะและทำให้ ติดสถานะอ่อนแรงเลยนะผม แล้วก็สำหรับเนตรผมเบิกเป็น เขาเรียกอะไร Critical กับ Attack นะผม Critical กับ ATK ก็คือ Attack นะผม แล้วก็ ตัวละครนี้สามารถเอาไปลิงก์ได้นะลิงก์เอาเป็น ลดความเสียหายที่ได้รับ 16% นะผมลิงก์ของเขาก็ ลดความเสียหายที่ได้รับนะ 16% เท่านั้น ไม่เยอะเลยนะเพราะว่าน้อย มาดูไอเทมที่ผมใส่กัน ไอเทมที่ผมใส่ก็ จะเป็นหมวกล่าสัตว์สีฟ้านะผม พลังโจมตีบวก 15% แล้วก็พลังกดดันวิญญาณ 15% แล้วก็เป็นพลังกดดันวิญญาณ 20 อันที่2นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น พลังกาย 20% critical 15 แล้วก็อันที่2จะเป็นพลังกาย 40 ตัวนี้ก็เน้นไปทางพลังกายนะ แต่จริงผมอยากได้เป็นพลังกดดันวิญญาณมากกว่านะครับผม นี่ก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะ สำหรับลิงก์ผมใส่เป็น คางเงโรสะนะผม ความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก 20% แล้วก็กิมจอนะผมใส่กิมจอมาเป็นลดคูทาย 14 แล้วก็ ใส่อิชิดะนะผม อิชิดะที่ผมเพิ่งรีวิวไปในคลิปที่แล้ว ก็เป็นลิงก์ 14% เหมือนกันครับ เรามาดูรายการคุณสมบัติและท่าโจมตีกันครับ ซึ่ง เขาเป็นสาย skill เป็นสายสีแดงนะผมก็คือตีระยะประชิดเนี่ย ตีระยะประชิดนะผม ability ของเขาก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ 40% นะ แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีแรง 50% มีลดความเสียหายที่ได้รับนะ 16% นี่ดูไปแล้วนะ ลดคูทายท่าโจมตีแรง 28% นะผม ลดเวลาสถานะเหน็บชานะ 100% เพิ่มพิท่าโจมตีบวกปกติบวกอีก1ครับ จำนวนโลกฉุกเฉินบวกอีก1ครับ มี super armor ด้วยครับ มี barrier ตอนเริ่มนะผมบวก 10ทะลวง barrier ศัตรูได้นะผมอ๋อก็ถือว่าดีนะก็มีประมาณนี้เลย นอกนั้นก็จะเป็นพาราไอเทมที่เราใส่ก็ไม่จำเป็นต้อง ดูนะผม มาดูรูปอันนี้กัน และข้อมูลส่วนตัวของเขาเล็กๆน้อยๆสำหรับเฮียวซึเบะอิจิเบะนะผมก็คือหัวหน้าของหน่วยที่ศูนย์นะผม มีผู้มีอีกนามว่าหลวงพ่อดวงตานะผม ผู้เป็นตั้งอะไรเนี่ยเป็นผู้ตั้งชื่อให้เหตุการณ์ต่างๆในโซโซซิตี้นะผม ก็สามารถแย่งชิงพลังมาได้ด้วยการลบล้างนะผม แย่งชิงชื่อของศัตรูและสลักชื่อใหม่ลงไป ก็เป็นถือความสามารถที่โหดมากๆเลยนะผม สำหรับคนนี้ โอเคเราไปดู gameplay กันดีกว่านะผม ผมจะเอาไปลงในอีเวนต์นะ สำหรับ อิจิเบะนะผม อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยจำกัด1วัน เดี๋ยวนะ ไม่มีอันนี้เหรอ ไม่มีสีแดงเหรอ เอามาลงในนี้แล้วกันนะครับ เอ็กต้า นี่เอาลงด่านเอ็กต้านี้เลย สีส้ม เอามาตีสีส้ม มันจะตีเข้าไหมวะเนี่ยผมจะลองดูเฉยๆนะ น่าจะเข้าอยู่แล้วมั้งเพราะว่ามันก็แรงอยู่ นะ ผมก็อัพมาก็แรงอยู่นิดนึง เนี่ยครับ barrier ตอนเริ่มบวก10นะก็ให้ศัตรูตีมา10 ครั้งเราจะไม่โดน damage เลย มาดูท่าตีปกติกันนะ โอ้โหแรงไหม ท่าตีปกตินี่แรง แรงเลยดูดิ เขาไม่สังหารนะผมเขาไม่ได้สังหารพวกอารันคาอะไรพวกนี้นะ เขาสังหารเอสวาดานะผมตัวอะไรที่เป็นเอสวาดาเกี่ยวกับเอสวาดาคือเขาตีแรงครับ barrier หมดละ มาดู skill แรกกันครับ เป็นการปล่อยพลังหมัดครับ ท่า C2 ครับ ท่าที่3ครับ ท่าที่3แม่งสีอลังการมาก นี่ติดสถานะอ่อนแรงไปดีครับ โอเค ปึ๊บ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  มี super armor ก็คือไม่ล้มไม่ชักงักครับผม ถึงจะโดนศัตรูตีแล้วก็ไม่ล้มไม่ชักงักนะ เนี่ยข้อดีนะของการ มี super armor ส่วนข้อเสียผมยังไม่รู้อะ ข้อเสียของ super armor คืออะไร นี่ใส่ skill บ้างนะเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อกัน จ๋อ ฝ่ามือตบจูฮวัตนะ ใช่หรือเปล่าไอ้ท่าที่มันใช้ผลักจูฮวัตหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ท่าแรกเนี่ย ท่าที่สอง ส่วนท่าที่สามไม่มีติดสถานะพิษเลย ท่าแรกกับท่าสองมีครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วการโจมตีทุกครั้งของเขาก็จะมี การติดสถานะแปลกๆเหมือนกันนะครับ นี่ แต่ละท่า ถือว่า แต่ละท่าถือว่าแบบ ดูดีอยู่ อย่างนี้แต่ skill ที่สองมัน โตเพราะว่า skill ที่สองมันแบบอ่อนอะอ่อนเกินไป skill แรกยังแบบด้านข้างก็โดนแต่ skill ที่สองมันด้านข้างมันไม่โดนเลยถ้าเราเล็งผิดนะครับ ตัวนี้สามารถ เอาไปลงในดันน้ำหอมได้แต่ว่าผมไม่แนะนำเอาไปลงนะ สำหรับตัวนี้ แต่ถ้าใครแบบมีของเต็มแบบของแรงๆเอาไปลงก็ลงได้ครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ มีของน้อยนะมีของน้อยก็ เอาไปลง มันก็ไม่แรงนะผม ล่วงเลยนะ อ๋อเรามีคืนชีพฟรีไม่ต้องเสียเพชร อย่างนี้ไม่ต้องเจอท่าไม้ตายกูละ ข้าจะตั้งป้ายสุสานอะไรไว้ทุกให้ เจ้าจะได้ไม่กลับมาเกิดมาอีกไง โอ้ครับเฮือ skill มันไม่ใช่สาย skill นะมันเป็นน่าจะเป็นสายตีปกตินะสำหรับเฮียว อิจิเบะนะผม ดูท่าไม้ตายกันอีกทีดิ จงติดอ่อนแรงซะ นี่เป็นหลวงพ่อนะผมหลวงพ่อ เอาที เซนไทซัสยา หลบได้เว้ย เนี่ยตีธรรมดาแรงไหม ใช้คุ้มครับเล่นทั้งที เรียบร้อยก็จบไป สำหรับ อีเวนต์นะผม จริงๆผมกะจะสุ่มกาชานะผมก็จะทำคลิปสุ่มกาชานะแต่ว่าเพชรผมยังมีแบบยังน้อยอยู่ นะผมเพชรยังผมยังน้อยอยู่ แต่ก็ ผมมีตัวละครที่มัน drop ก็คือ เขาเรียกอะไรตัว drop ของอีเวนต์น่ะก็ผมมีอิซาเนะนะ ตัวเดียวมันก็ drop ถือว่า drop เยอะอยู่นะ ถ้ามีอีกตัวสักตัวสองตัวก็จะ drop เยอะกว่านี้อีกนะถ้าเราเล่นด่านนั้น นะผม มาลองอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาไปลงในโหมด PVP ดู นะผมจะเอา อิจิเบะไปลงในด่าน PVP สักตาหนึ่งนะ ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันลงได้นะ มีโล่บวก10ผมจะเอาไปแทนที่ เคมปจิสีแดงนะ แล้วผมค่อยเปลี่ยนกลับมาใหม่ <laughs> เพราะเคมปจิสีแดงผมแรงกว่าเยจิเบะ ตัวนี้เยอะนะ อิจิเบะนะ มันแรงแต่ว่า มันไม่ถึกเท่าตัวนี้ตัวนี้น่าจะถึกกว่า ในโหมด PVP ถ้าใครมีตัวถึกก็ถือว่าดีอยู่นะครับ โอ้ย นึกว่ามันจะตีไม่แรงนะโอ้ชีตนะเกือบ เราต้องหลบดีๆนะครับ เพราะโล่เราไม่มีแล้ว โล่ไม่มีแล้วกากทันที เราต้องใช้ skill อัดมันก่อนครับแล้วก็เข้าไปตีธรรมดานะ เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดู นี่ โหลูกนี้คุณหลบไม่พ้น ล้มหมดเสร็จ โอ้โหเกือบไม่ทัน ฝ่ามืออรหันต์นะครับผม ท่าแรกของมัน ฝ่ามืออรหันต์ ดูแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยไอ้หนังที่มันเป็น ไอ้หนังที่เป็นเกี่ยวกับ ซุนหงอคง นึกถึงแหละนะผม ที่อะไรนะพระพุทธเจ้ามันใช้ฝ่ามือ อันใหญ่ๆอ่ะ แบบ ตบลิงนะผม แต่ลิงแม่ง ก็โหดเอาเรื่องนะ ลิงแม่งก็เก่งเอาเรื่องนะผม แม่งสามารถดันมือแบบดันมือยักษ์ได้อ่ะคิดดูดิ ดันมือแบบหลวงพ่อ ใหญ่กว่าโลกอีกนะผม ชื่อเรื่องอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ละ แต่ก็มีอีกเรื่องนะแต่เป็นเกมนะผมก็ เกมอาซูล่านะ ถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยโอ้โหพลาดละ ผมบอกเลยชีวิตนี้คุณต้องเล่นเกมนั้น เกมนั้นให้ได้นะผม ปึ๊บ เราพอเลย ห้าเอ้ยเกือบ ไป เราก่อน เลเซอร์ระวังครับ เหือล่วงเลยเห็นไหมไม่เป็นไร เราจะได้ใช้ท่าไม้ตายอย่างแบบบ้าคลั่งแล้วผม ใช้ท่าไม้ตายแบบบ้าคลั่ง หลุมศพไงล่ะให้เจ้า สีสวย สร้างหลุมศพให้ศัตรูนะผม สิ่งไหนที่เป็นสีดำก็คือสิ่งนั้นก็คือของ อิจิเบะหมดเลยนะเห็นเขาบอกกัน สามารถลบล้างชื่อ ของคนนั้นได้แล้วก็สลักชื่อใหม่ขึ้นมาอีกนะ เพื่อ นี่ เราดูท่ามาตายไอ้ตัวนี้หน่อยเป็นไงวะ เฮ้ย เหมือนในการ์ตูนเลย ที่มันใช้กับยามาโตะเกรุไซอ่ะหัวหน้าใหญ่อ่ะไอ้ท่าหมัดรัวมันอ่ะ แล้วตอนมันต่อยแม่งร้องไอ้ เหี้ย ไม่ตายใช่ไหม ซ้ำครับ ชึก แต่มันก็เป็นตัวเก่าแล้วนะ มันก็ เอาไปเล่นมันก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะเพราะมันคือตัวเก่าครับ เรียบร้อยครับ โอเค ครับก็จริงๆผมจะเอาไปลงในโหมด PVP นะแต่ไม่ดีกว่าเพราะมันคือตัวเก่า เอาง่ายๆก็คือให้ท่านผู้ชมรู้ว่ามันก็สามารถเอาไปลงใน โหมด PVP ได้รู้แค่นี้ก็พอแล้วนะผม เฮ้ยโอ้โห ผมได้ตั๋วได้ยันมาอย่างเยอะเอาไว้สุ่ม พวกตั๋วนะ ตั๋วฟรีอ่ะเห็นเข้าไปเปิดเก็บเปิดกันทีนะ สมมติ100 ใบเงี้ยเปิดสุ่มทีเดียวแม่งได้ 4-5 ตัว ขอว่าคุ้มนะ ผมจะไว้เปิดทีเดียว ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ อะไรนะเฮียวซึเบะอิจิเบะนะผมสำหรับตัวนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็สามารถเอาไปดันกิวกับ PVP ได้นะครับหรือเอาไปเล่นในอีเวนต์ก็ได้ถ้าใครอยากเอามาเล่นนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย